สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับ กับช่องบ่าว ภูไทครับ มาเบิ่ง 49 แรงครับ คันที่เป็น คันนี้คันที่ตัดท่อนขาดเนาะครับ ก็คือตัดแล้วก็มาไถให้ครับ ลองไถเบิ่งครับ สั่นแน่นะครับ ไม่ได้ถืออันหากล้องมาครับ โกออละแม่ ต้นไม้นี่ ไว้ให้มันใหญ่เถอะ แดดแฮงครับ แดด โอ้ บรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับ แต่ก็ โอ้ แดด แดดครับ ขนาดตอนนี้เป็น 4 โมงแล้วครับ 4 โมงแลง 4 โมงแลง แดดแฮงครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนไถกลับเลยนะครับ มีย่างไปกันนี่ไปเลยนะครับ สั่นครับ ตัวนี้กับป่ามันครับ เดี๋ยวพาห้ามไปเบิ่งอ้อยของผมครับ ว่ามันเป็นแนวเลยแน่แล้ว เดี๋ยวหยุดไว้กันครับ อ้อยกับแดดครับ แดดแฮง เบิ่งนี่ครับ ขอนแก่นครับ อ้อยสองแถว เครื่องปู ที่แรกเครื่องปูมา แต่เครื่องปูแถวเดียวครับ แต่ว่าก็มาอันขยายออกครับ สิเห็นอยู่นี่ครับ แถวนี้กับแถวนี้ มันสิต่างกันอยู่ครับ นี่ครับ มันสิอยู่ไผอยู่มันอยู่ครับ แต่ก็แดดครับ เดี๋ยวเบิ่งรถต่อครับ เบิ่งมันเดือน 11 ครับ แตะหมดแล้วครับ แตะเงาครับ เบิ่งครับ ต้นน้อยๆ นะครับ แตะ เริ่มแตะหมดแล้วครับ เดือน 11 หัวมันเก่าครับ มันที่ไถไปแล้วมันหาดครับ แดดแฮงครับ ครับ นี่นะครับ เอาต้น เอาไอ้สันละมันไว้กลางให้ คันนั้นนี่แน่ สิมีได้ไถครับ ไถโพน คือแบบนี้ครับ ปกติก็ไถได้อยู่ คันมีคานถอยครับ คันดูถอยเอากะ ได้ไถหมดอยู่ครับวันนี้คันไม่ได้ไถ ก็คือไม่ได้ถอยเอาเลยครับ ถ้าฝนกับฝนมีตกจักเทื่อครับ ตกมาก็ มันตกอยู่ครับเมื่อเช้านี้ คันว่าตกก็มีแม่นครับดินครับเพราะดินลายนี่นะครับดินหน้าเทิงลายนี่นะครับ ไง แฮงครับ คันบ่คันไปมีครับลมแฮงครับ เพิ่นเลือกฟังภาษาไทยภาษาผู้ไทยมีรู้เรื่องก็คอมเมนต์มานะครับ ผมย้านฟังมีรู้เรื่อง เพิ่นเลยเฮามาเบิ่งก็ ย้อนแสงแหน่นะครับเพิ่นเลยเฮามาเบิ่งก็อย่าลืมติดตามช่องบ่าว ภูไทแหน่นะครับ เลือติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ผมก็จักสิเว้าไปเนาะมันก็มีได้ คลิปเพื่อสิได้ลง ก็ลองเบิ่งรถ พร้อมครับอันนี้ตัดท่อนขาดมาแล้ว บูดบ่มีดครับลมแห้งครับ ไงแฮงครับ เบิ่งแทบสิมีเห็นรถเลยครับ สอง สั่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไป <laughs> อยู่ ฟังทางพี่ครับโอ้แต่ขนาดผู้ย่างตามกันยังไงครับ ดินกระซุ่มมีคักครับนี่ครับ โอ้ อาจสิสั่นแหน่นะครับต้องขออภัยหลายๆครับ ไถแห้งเลยครับ ไถพาแห้งเลย ปกติต้องท่าฝนก่อนครับ แต่ว่าอันนี้ ก็คือไถโพนไว้เลยครับ เวลาฝนตกก็คือยกล่องเอาโลดนะครับไม่ต้องโพนนี่ คือโพนแล้วแล้วก็แล้วนะครับ ถ้าฝนมีตกมาหญ้า นี่พวกนี้ ก็สิเน่าครับ ตัวนี้ เสียมอนนะครับครับ ทีมงานเดียวกันเลยนะครับ ขาดบะหมี่ดังแหงครับโลมแหง ดังแหงพร้อมครับ กึกกักกึกกักกึกกักเลยครับ เด้อครับ ก็เลย เข้ามาเบิ่งกันอย่าลืมติดตาม ช่องบ่าว ภูไทไหมนะครับก็เลยติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะบางคลิปอาจสิไม่ได้สาระเพื่อ บางคลิปอาจสิได้แน่ก็มีหลายก็ ติดตามเพื่อในเด้อครับเด้อ บางเทื่อมันก็ไม่ได้สาระก็ว่านะครับ ก็เลยยิ่งฮู้เพื่อก็คอมเมนต์หรือถาม มา เดี๋ยวฮู้ก็สิตอบนะครับ คันไม่ฮู้ก็สิบอกว่าไม่รู้เนาะครับเนาะ เพราะผมก็มีสามารถที่สิฮู้ทุกเรื่องได้เนาะ เดี๋ยวถ้า ขากลับลงมาครับ ย้อนแสงนี่นะครับ ช่วงนี้แดดแฮงครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมติดตามช่องบ่าว ภูไทกันด้วยครับ คันผู้ใดฟังภาษาผู้ไทยรู้เรื่องก็คอมเมนต์มานะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิจบคลิปตัวนี้เนาะครับเนาะ ฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนแดดแฮงครับ แดดนี่โอ้ย อย่าลืมติดตามช่องบ่าว ภูไทมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมขอจบคลิปส่ำนี้เนาะครับเนาะ เพื่อติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เนาะครับเนาะ แต่ก็จบคลิปส่ำนี้แหละครับ